เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของรถ Isuzu Mu-X นะคะ เครื่อง 3.0 ขับ 4 4 Wheel นั่นเองนะคะ คันนี้มาในปี 2020 นะคะ ราคาไม่ถึง 800,000 นะคะ คันนี้ค่าตัวเพียง 799,000 บาทนะคะ เป็นค่าตัวที่ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ และออกได้ทุกอาชีพ ใครที่มองหารถ 7 ที่นั่งสภาพดีสภาพเดิม ตรวจสอบ inspector ให้ รับประกัน warranty หลังการขายนะคะ หาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยค่ะ คันนี้นะคะรถเดิมรถมือเดียวนะคะ เป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ก็รีบคว้าไว้นิดนึงนะคะ ถ้าล็อตนี้หมดแล้วคือหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาครบจบที่เดียวนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์มีสถาบันทางการเงินรองรับมากถึง 13 สถาบันทางการเงินค่ะ ถ้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์รับรองทุกอาชีพขอให้มันติดแบ็คลิสต์อยากได้รถสวยๆมีการเดินบัญชีรายได้ 2 เท่าเกินรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ แล้วก็ประกอบอาชีพมาเกินปี หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทผ่านโปรแล้วเนี่ยซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้ทุกอาชีพจริงนะคะปรึกษาเคสฟรีค่ะ มาชมความสวยความเดิมนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ตาไฟด้านหน้านะคะ รวมไปถึงไฟตัดหมอกคู่หน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆเดิมๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถสวยเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ใครสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกริ้งกลางโทรหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ แก๊ปด้านข้างสวยเดิมนะคะ คิ้วซุ้มล้อไม่มีชนไม่มี แตกไม่มีหักนะคะ ตัวรถเบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมนะคะ ตัว ล้อแม็กอลอยสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ ที่เปิดโครเมียม ตัวเบาะสวยเดิมนะคะ เบาะไม่มีแก้ไม่มีดัดแปลงนะคะ เบาะสวยเดิมนะคะ ตัวเบาะยังสดยังใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะ ส่วนคนข้างคนขับเนี่ยยังเป็นระบบแมนนวลอยู่ แต่เบาะเนี่ยได้เบาะคูแม็กนะคะ แต่สภาพเบาะถือว่าสดว่าใหม่อยู่เลยนะคะท่านผู้ชมคอนโซลด้านหน้าไม่มีทรุดไม่มีชำรุดนะคะ ช่องแอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ที่วางแก้วน้ำอยู่ในสภาพที่เดิมมากๆเลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะที่เก็บนะคะ มีสมุดคู่มือใช้ครบนะคะ FC คนไหนตามหารถมือสองสวยๆสภาพเกรด A นะคะ ติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะนี่สภาพสวยสภาพเดิมมากเลยนะคะน็อตโครงสร้างสภาพกริบสภาพเนียน ไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดทุกอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบเราจะมีการนะคะ QC นะคะ ให้ลูกค้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่ามีการสปาคลีนนะคะทำความสะอาดเพื่อพร้อมส่งมอบรับรองว่ารถสวยกว่านี้แน่นอน จอกลางใช้งานได้ปกติค่ะเนี่ยแผ่นฟิล์มยังไม่แกะออกเลยไม่ได้แตกนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นแผ่นฟิล์มนะยังไม่แกะออกเลย ยังไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สภาพน่าใช้นะคะ ราคาดีไม่ถึง 800,000 แต่ได้รถ7ที่นั่ง PPV ขับ 4 ไปใช้นะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะคุณลูกค้านะคะ มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลย บริษัทเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะ ช่วงล่างสวยเดิมนะคะ ที่เห็นเป็นคราบๆนี้คือเขาพ่นกันสนิมมานะคะ ลูกค้า นะคะเบาะสวยเบาะแท้เบาะเดิมนะคะ ตัวเบาะนะคะตัวด้านหลังแก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ ฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอด โครงสร้างสวยเดิมทั้งหมดนะคะ FC ใครตามหานะคะ อยากได้รถสภาพดีสวยเกรด A แบบนี้ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ดูกันชนด้านท้ายรวมไปถึงไฟทับทิมนะคะ ไม่มีชำรุดแตกหักแต่อย่างใดนะคะ มาเอาตัวรถสวยๆเดิมๆได้เลย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วอยากเข้ามาชมรถก็สามารถเข้ามาได้นะคะท่านผู้ชมขอเพียงนัดแนะน้องจ้าจ๋าเข้ามาก่อน มาเอาตัวรถเดิมๆที่สภาพพร้อมใช้ไว้ใช้งานนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ อยากได้รถดีรถสวยนะคะปรึกษาจ้าจ๋าหรือว่าอยากเปรียบเทียบราคานะคะ กับที่อื่นก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะท่านผู้ชมนะนี่น็อตฝาท้ายสวยเดิมนะคะ เราขายรถเกรด A เกรดเดียวนะคะท่านผู้ชม รถจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะ เพราะว่าเราขายรถมือ2มาแล้ว 26 ปีนะคะท่านผู้ชม ขายรถเกรด A เกรดเดียวเท่านั้นนะคะ รับประกัน warranty หลังการขายนะคะ แผงประตูสวยสดใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัว QR code นะคะของ number กระจกเนี่ยนะคะ ทั้ง4บานนะคะอยู่เหมือนกันเดิมทั้งหมดนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะแม้ไปกระทั่งยางนะคะ รองพื้น เท้านะคะ หรือว่าตัวเบาะเนี่ยนะคะ สภาพคือสดคือสวยมากคือ ไม่มีตำหนิหรือว่าสภาพรถดูก็ออกนะคะว่าไม่ช้ำนะคะ FC ใครที่มีแผนจะออกรถ PPV 7ที่นั่งนะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ นี่แผงประตูดูสวยใหม่มากค่ะท่านผู้ชม คุ้มมากนะคะ โหมด A off โหมดปรับกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้ปกตินะคะน็อตโครงสร้างเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะคะน็อตตัว ปรับไฟฟ้าเนี่ยคนขับได้8ทิศทางนะคะ โครงสร้างนะคะ ก็จะมีคำเตือนนะคะ เติมลมไนโตรเจนนะคะ ตัวล็อกหูช้างนะคะ น็อตโครงสร้างทุกอย่างสวยเดิมหมดนะคะท่านผู้ชม พวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยแท้พวงมาลัยเดิม มีในส่วนของเชื่อมต่อบลูทูธได้มี cruise control แล้วเรียบร้อยนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะคอนโซลเกียร์ไม่มีชำรุดค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะกล้องมองกล้องถอยหลังได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ กระจกปรับแสงออโต้อัตโนมัตินะคะ มีที่ เก็บแว่นไม่พังไม่ชำรุดนะคะ ระบบไฟต่างๆนะคะ ที่บังแดดยังไม่แกะนะคะ ถุงพลาสติกออกเลยนี่คือความใหม่ค่ะคันนี้ไมล์ใช้ไปเพียง 140,000 โลนะคะคันนี้ไมล์ใช้ไปเพียง 140,000 โล140,000 โลนะคะ ถือว่าไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะ เพราะว่ารถเข้า maintenance ตลอดนะคะใครอยากเข้ามาทดลองขับ อยากจะมาสัมผัส อยากจะเข้ามาเช็คเครดิตฟรีก็สามารถเข้ามาได้นะคะ FC นะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมในส่วนตัวของ เครื่องยนต์กันนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกัน ค่ะนะคะ มาชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยนะคะ เรามีการ QC maintenance มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ารถที่เราตรวจสอบเข้ามาเนี่ยไม่มีการชนหนักหรือว่าเครื่องยนต์จะมีปัญหาหรืออะไรนะคะ เราตรวจสอบให้แล้ว และที่สำคัญเราก็มีwarranty หลังการขายให้นะคะ เครื่องยนต์ดูสดดูสวยทุกอย่างน็อตทุกจุดนะคะสีมาร์คทุกตัวยังอยู่จุดเดิม นะคะ ตัวฝาหม้อน้ำนะคะนี่คลิปล็อกยังตรงเหมือนเดิมนะคะ สีรอยแต้ม mark อยู่ครบนะคะน็อตคานไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมสวยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่ติดตามน้องจ้าจ๋าอยากเข้ามาชมรถคันนี้ และคิดว่าคันนี้ราคาดีไม่ถึง 800,000 และสามารถฟรีดาวน์ได้หรือลูกค้าอยากจะซื้อสดนะคะ นัดดูรถกับน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะท่านผู้ชมรถเดิมทั้งหมดนะคะ ถามว่า รับประกันไหมมีรับประกันแน่นอนค่ะวันตีหลังการขายไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์มาได้เลยนะคะ เรา confirm นะคะ ในรายละเอียดหลังการขายนะคะท่านผู้ชมนะภาษีพรบพร้อมค่ะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ก็ได้ หรือลูกค้าอยากจะดาวน์ก็ได้นะคะ ติดต่อเข้ามามาดูรถตัวจริงได้เสียงปิดประตูไม่ตกเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดอกยางยังปีใหม่ๆอยู่เลยนะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ